การสั่งสมองแฟนลดสถานะครับ ให้กลับมารักคุณแบบง่ายๆครับ คุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่กำลังเจอปัญหาเหล่านี้ครับ แฟนของเราเนี่ยตอบแชทช้าครับ แฟนมามาหายหายครับ ไม่มีแผนอนาคตครับ เขาต้องการอยู่คนเดียวครับ เขาไม่ง้อคุณครับ เขาพยายามพูดถึงข้อเสียครับ ของเราเนี่ยมากขึ้นครับ ที่คนขอลดสถานะหรือหมดรักเนี่ยเป็นเพราะคุณไปกระตุ้นต่อมตัวนี้เยอะจนเกินไปครับ เราเรียกว่าอะมิกดาลาครับ เป็นตัวที่สร้างความโกรธ สร้างความเกลียด สร้างความชัง สร้างจุดเจ็บ สาเหตุที่คนรู้สึกว่าคุณไร้ค่าหรือว่าต้องการลดสถานะคุณหรือมองคุณเป็นของตาย เพราะคุณไปกระตุ้นสมองของเขาส่วนประสาทส่วนนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยพอคุณไปกระตุ้นเยอะๆเนี่ยมันเลยมองว่าคุณเนี่ยเป็นจุดเจ็บของชีวิตครับ วิธีการทำให้คนเนี่ยอยากกลับมาคือ คุณต้องไประงับยับยั้งอะมิกดาลาของเขาส่วนนี้ครับ ไม่ให้ทำงานหรือลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึก แย่ๆ คุณแค่ต้องหยุดสมองส่วนนี้ของอีกฝ่ายหนึ่งคือ จงเลิกง่ายเกินไป สำหรับเขาครับ หลายคนเนี่ยเวลาเขาลดสถานะเราจะทำไงครับ ทางตรงกันข้ามคือคุณจะวิ่งไล่ล่าครับ คุณพยายามง้อครับ ถ้าต้องการให้อีกฝ่ายมันเห็นคุณค่าของคุณครับ คุณต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนจะเท่ากับคุณค่าในตัวคุณครับ คนมีจุดยืนนี่โลกมันเคารพ แต่คนที่ไม่มีจุดยืนเนี่ยโลกมันถมถุยครับสามครับ คนที่มักโดนแฟนดองแชทไม่อ่านแชทตอบช้าหายไปมามาหายหายต่างๆ เพราะคุณมีบุคลิกหรือลักษณะนิสัยคุยกันจนไม่มีเรื่องที่จะคุย บางคนคาสายกันเนี่ย พอคุณคุยในลักษณะนี้ครับ มันคุยจนไม่มีเรื่องจะคุย เดี๋ยวคุณจะเห็นว่าคุณจะเริ่มทะเลาะกัน เพราะอะไรครับ พอปัจจุบันนี้พอคุยกันหมดเรื่องที่จะคุย เราจะเริ่มขุดคุยอดีตขึ้นมาคุยกัน พอขุดคุยอดีตขึ้นมาคุยแป๊บเดียวครับนะเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวจะเริ่มทะเลาะกันอีก วิธีการคุยกับแฟนที่ดีที่สุดจริงๆมันมีเทคนิคอยู่ในสั่งรัก คุณต้องเป็นผู้จบบทสนทนาก่อนทุกครั้งและคุณจะไม่โดนดองแชทข้อสี่คือจงแสดงให้อีกฝ่ายมันเห็นบ้างว่าชีวิตของคุณก็มีตัวเลือก การตีกรอบความคิดคนหมดรักเนี่ยให้กลับมาไล่ล่าคุณอีกครั้งหนึ่งเขาต้องเห็นว่าคุณมีความสุขกว่า คนหมดรักคุณคือเขาขอเลิกจากคุณไปเนี่ยภาพเดียวที่มันต้องการเห็นคือคุณโพสต์เศร้าท้อเฟลกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย หรือชีวิตต้องตามติดชีวิตของมัน แต่ถ้าเขาบอกคุณไปแล้ว แต่คุณดูเหมือนกับมีความสุขมากกว่า happy มากกว่า อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดหรือคิดผิดที่เลิกกับคุณไปครับ และมันจะสร้างซึ่งความเจ็บปวดครับสองครับทำให้เขาเห็นว่าเราก็มีตัวเลือกครับสามครับ ไม่สามารถหาคนแบบเราจากที่ไหนได้อีกแล้ว สี่ครับ คนจะเห็นคุณค่าคุณใหม่อีกครั้งก็ต่อเมื่อ เขารู้สึกว่าการก้าวเดินออกจากชีวิตของคุณไปเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตมันแย่ลง ชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นเลย เหมือนกับตอนอยู่กับคุณ สมองจะเกิดการคิดใหม่ครับ ว่าตัวเองตัดสินใจผิดครับ แล้วจะเกิดการตัดสินใจใหม่ครับ จะเริ่มทักมาหาคุณนะครับ จะเริ่มส่องโซเชียลมีเดียของคุณจะเริ่มชวนคุณคุยครับ กระบวนการที่คนจะกลับมาหาคุณใหม่อีกครั้ง คุณต้องทำให้สมองของอีกฝ่าย เกิดเอฟเฟกต์ทั้ง สี่ อย่างนี้ครับจริงแล้วครูคมมี สิบ วิธีครับ ปรับลุคของคุณนะให้สดใหม่ นับจากนี้อีก สิบ ปีคุณก็ไม่น่าเบื่อ ให้พิมพ์รหัสว่าโหยหา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณมีความสดใหม่ อีกฝ่ายจะโหยหา และอีกสิบข้อนี้ครับ คุณปรับตัวเองได้ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี